ก่อนหน้านี้ Ram Truck มีการเปิดตัวปิกอัพไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุด ซึ่งสร้างเสียงฮือฮาไปทั่วโลก ส่วนหนึ่งต้องบอกว่าในด้านงานดีไซน์ คือเรื่องที่มีการพูดถึงอย่างกว้างขวาง เนื่องจากตัวขายจริงนั้นแตกต่างไปจากคอนเซปต์เกือบทั้งคัน ซึ่งมีความแตกต่างจากเวอร์ชันน้ำมันเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ตอนนี้มีการเผยสเปคสมรรถนะออกมาแล้ว แม้ว่าจะเป็นพละกำลังและระยะทางที่สามารถวิ่งได้ ก่อนจะมีการส่งมอบในตลาดสหรัฐอเมริกาไตรมาสที่ 4 ของปีนี้ RAM 1500 REV เผยรายละเอียดในงาน New York Auto Show โดยปิกอัพไฟฟ้าคันดังกล่าว จะใช้มอเตอร์ไฟฟ้าทั้งหมด 2 ตัว ติดตั้งที่เพลาด้านหน้าและหลัง ผลิตกำลังได้ 654 แรงม้า แรงบิด 840 นิวตันเมตร ทำให้มีอัตราเร่งจาก 0 ถึง 96 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายในเวลาเพียง 4.4 วินาที ความสามารถในการลากจูง 14,000 ปอนด์ หรือ 6,350 กิโลกรัม รองรับการบรรทุก 2,700 ปอนด์ หรือ 1,225 กิโลกรัม ในส่วนแบตเตอรี่จะมีให้เลือก 2 แบบ เริ่มจากรุ่นมาตรฐาน ความจุ 168 กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้ระยะทางวิ่งสูงสุด 563 กิโลเมตร และแบตเตอรี่ความจุ 229 กิโลวัตต์ชั่วโมง เพิ่มระยะทางเป็น 500 ไมล์ หรือ 805 กิโลเมตรต่อการชาร์จ ในส่วนการชาร์จรองรับกระแสไฟ DC 800 โวลต์ สูงสุด 350 กิโลวัตต์ หลังจากเสียบปลั๊กชาร์จได้เพียง 10 นาที จะสามารถคืนระยะทางได้ 177 กิโลเมตร นอกจากนี้ยังสามารถเปลี่ยนเป็นแหล่งจ่ายพลังงานไฟฟ้าได้ ไม่ว่าจะเป็นจ่ายไฟให้กับรถ EV คันอื่น จ่ายไฟให้อุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านได้ สำหรับช่วงล่างของเจ้า REV คันนี้จะเป็นแบบถุงลม ปรับระดับได้ พร้อมช่วงล่างด้านหลัง coil spring multi-link ทั้งยังปรับช่วงล่างได้ทั้งหมด 5 โหมด ได้แก่ Entry Exit Aero Normal Off-Road 1 และ Off-Road 2 แต่ยังไม่มีการอธิบายความแตกต่างในแต่ละโหมด ส่วนล้ออัลลอยจะมีขนาดใหญ่ 20-22 นิ้ว พร้อมยางขนาด 275/50 และภายในกระบะท้าย รวมถึงกล่องเก็บของด้านหน้ารถจะมีปลั๊กจ่ายไฟให้ด้วยนะครับ ตัวรถถูกนำเสนอเทคโนโลยีการขับขี่กึ่งอัตโนมัติ โดยใช้เซ็นเซอร์ เรดาร์และกล้องหลายตัว เพื่อตรวจจับสิ่งแวดล้อมรอบตัวรถ และยังมีความปลอดภัยขั้นสูงอัดแน่นเต็มคัน ภายในจะได้หน้าจอมาตรวัด 12.3 นิ้ว จอกลางสัมผัส 14.5 นิ้ว และบริเวณคอนโซลหน้าฝั่งผู้โดยสาร จะมีจอขนาด 10.25 นิ้ว ซึ่งจะแสดงข้อมูลในการนำทาง มุมมองของกล้อง และรองรับการใช้งานในส่วนความบันเทิงได้ กระจกมองหลังจะเป็นหน้าจอขนาด 10 นิ้ว และสุนทรีกับเสียงรอบคัน ทั้งหมด 23 ลำโพง สำหรับ RAM 1500 REV จะมีการเปิดราคาและจำหน่ายอย่างเป็นทางการในสหรัฐอเมริกา ในช่วงไตรมาสที่ 4 ของปีนี้ครับ